เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2555 นางประเสริฐสุขจามรมาน รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง MRV governance และ MRV methodology ของโครงการ A Study for Establishment of the Measurement Report and Verification System for Climate Change Action ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-24 สิงหาคม 2555 ณ โรงแรมเดอะสุโกศล กรุงเทพในการนี้ ดร.ชัยวัฒน์ มั่นเจริญ รองผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ให้เกียรติเข้าร่วมการประชุมด้วย ซึ่งการประชุมดังกล่าว องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน และคณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยร่วมจัดขึ้น โดยมีมิสอีวา รัสมุนเซน และมิสมิลาจูด ผู้เชี่ยวชาญจากสหภาพยุโรป ให้เกียรติเป็นวิทยากรในการบรรยาย เพื่อเพิ่มทักษะและพัฒนาศักยภาพ ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับการรวบรวมข้อมูลและการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อปรับปรุงบัญชีก๊าซเรือนกระจก รวมถึงการรายงานการติดตามประสิทธิภาพของนโยบาย การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในประเทศต่อไปในอนาคต